ไปดูกันที่เรื่องของความสวยความงามกันบ้างเป็นเรื่องของศิลปะค่ะ คือตอนนี้โซเชียลเนี่ยเขากำลังแชร์ภาพภาพหนึ่งคุณนัทเป็นภาพที่มีผู้ชายเขาวาดภาพเขาบอกว่าเขาใช้
ครับ
หมึกซึมในการวาดภาพภาพนี้นะคุณผู้ชมแล้วขายราคาเท่าไหร่รู้ไหม88
ครับ
ล้านบาท
เขาบอกว่าใช้เวลาวาดหลายปีนะฮะเอาเวลาคิดก่อนคิดไปก็ปาเข้าไป6
ค่ะ
ปีแล้วครับภาพนี้ชื่อว่า The Eye of Legend นะครับ ขอไปฮะต้นกำเนิดของตำนานก็เป็นภาพเขียนด้วยปากกาหมึกซึมลงบนกระดาษหนังไก่มีขนาดความกว้าง
ค่ะ
20 นิ้วคูณด้วย 27 นิ้วครับภาพนี้วาดด้วยคุณพินิจแก้วคล้ายอายุ 38 ปีเป็นเจ้าของร้านประดับยนต์นะครับอยู่ที่จังหวัดยะลาคุณพินิจบอกว่า
ค่ะ
ภาพนี้มีอายุประมาณสัก 20 ปี โดยเริ่มวาดตั้งแต่ปี 2538 ใช้เวลาวาด 8 เดือนวาดเสร็จประมาณกลางปี 2539 ใช้ปากกาหมึกซึมครับทั้งหมด 16 แท่งด้วยกัน
โอ้โหค่ะ
และใช้เวลาคิดภาพนะนี่เฉพาะคิดนะครับทั้งหมด 6 ปี
โอ้ก็ถือว่าทุ่มเทนะ
ก็รวมแล้ว 6 ปีกับอีก 8 เดือน
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยปกติถ้าเกิดเราเห็นราคาภาพวาด สูงที่ราคาสูงๆแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝีมือของศิลปินแห่งชาติหรือไม่ก็เป็นจิตรกรระดับโลกนะคะอันนี้แม้กระทั่งจะเป็นคนธรรมดาแต่เขาบอกว่าผลงานของเขาเนี่ยเขาทำด้วยความทุ่มเทจริงๆแล้วก็อยากจะช่วยเหลือคน
ครับ เคยไปตั้งขายครั้งหนึ่งนะครับที่บริเวณรั้วของศิลปากรตอนนั้นตั้งราคาไว้ 19 ล้านมีฝรั่งคนหนึ่งฮะมาเห็นแล้วชอบขอซื้อ 10 ล้านแต่ว่าคุณพินิจบอกว่าไม่ขายเพราะว่าตั้งไว้
อ้าว
19 ล้าน
อ๋อคือมาเสนอให้ต่ำกว่าที่เขาตั้งเอาไว้
และล่าสุดเพิ่งจะเอาภาพเนี่ยโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตครับตั้งราคาไว้ 88 ล้านจะมีการเปิดประมูลเห็นบอกว่ามีคนติดต่อเข้ามา 4 รายละอยากจะเข้ามาดูภาพ คุณพินิจบอกว่าถ้าสมมุติขายไม่ได้ 88 ล้านก็ไม่เป็นไรก็เก็บภาพเอาไว้เพราะว่าราคาภาพมันจะปรับขึ้นตามอายุของภาพ
ค่ะ คุณพินิจบอกนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยขายข้าวสารอยู่แล้วก็เห็นชีวิตคนจนมากมายเลยค่ะก็เลยอยากที่จะมีส่วนช่วยเหลือคนยากคนจนนะคะแล้วเห็นบอกว่าถ้าเกิดภาพนี้ขายไม่ได้เดี๋ยวอายุ40เขาจะวาดอีกภาพหนึ่ง
ครับ
50จะวาดอีกภาพหนึ่ง60ก็จะวาดอีกภาพหนึ่ง
เขาบอกว่า 88 ล้านถ้าสมมุติได้จริงๆนะฮะจะเอาไปเปิดโรงทานครับช่วยเหลือคนจนแล้วก็เอาไปซื้อรถกู้ภัยให้กับมูลนิธิกู้ภัยที่จังหวัดยะลาเพราะว่าเท่าที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้รถกู้ภัยไม่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะใครอยากจะร่วมประมูลภาพนี้นะคะหรือว่าอยากจะได้ไปเป็นที่ระลึกก็ลองดูค่ะติดต่อไปนะคะ
88 ล้าน ครับจะได้ช่วยคนที่อยู่ที่ยะลาด้วยนะฮะเขาบอกว่าเอาเงินไปช่วยเหลือคนจน
ค่ะ